สวัสดีครับผมทุกคนแล้ววันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับผมช่องเสริฐ channel นะครับผมและวันนี้นะครับผม ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับใครเอ่ยใครเอ่ย น้องหนวดนะครับผม
โอเคนะวันนี้นะเราสองคนมานะเรามาแข่งกันสร้างบ้านสร้างที่พักแล้วก็เอาชีวิตรอดกันนะ
ใช่แล้วนะผม
เฮ้ยรู้สึกอยากปะทะแล้วเสิร์ช
ใช่อย่ามาท้อแล้วอย่ามาท้อแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะผมตื่นเต้นนะผมทุกคน
โอเคนะ เราถ่ายกันเป็นสองมุมมองกล้องนะซึ่ง
ถ้าใครอยากดูนะผมก็ไปดูช่องอาซอแลนด์ก็ได้นะผมทุกคนแล้วแต่ทุกคนไม่ต้องไปไหนดูช่องผมด้วยนะครับ
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบายโอ้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แล้วนะผม
โอเคนะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันนะผมว่าของใครมันจะสวยกว่ากันนะผมเดี๋ยวมันจะเจ๋งกว่ากันนะผมและเรา ตอนนี้เราอยู่ในป่าใหญ่นะผมแล้วเดี๋ยวเรา ไป หาวัตถุดิบด้วยนะครับผมเจ๋งๆเลยนะผมด้วยให้ทุกคนดูเลยนะผม
โอเคผมอยากปะทะละ
อย่ามาท้าละอย่ามาท้าละ
ไม่ อยากไอ้นี้ละ เราเตรียมมีดมาคนละเล่มเลยนะเพื่อเปลี่ยนกัน ปะทะนะไปได้เลยดีกว่า
ไปกันเลยครับผม
โอเคไป
เฮ้ยตรงนี้ครับผมทุกคน ผมก็ได้มาหาที่ทำเลสำหรับสร้างบ้านนะผมแข่งกับน้องหนวดนะครับ คือผมเจอแล้วผมที่ทะเลดีๆนะผมทุกคนนี่ครับผมที่ทำเลของผมนะครับผม ผมจะสร้างบ้านตรงนี้นะผมทุกคน ผมขอเคลียร์สถานที่ตรงนี้ให้แบบ ให้มันดูแบบว่าเรียบร้อยเรียบร้อยนะผมโอ้โหตรงนี้เลยนะผมทุกคนโอเคนะผมเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันเลยนะผมทุกคนตรงนี้ครับผม ส่วนน้องหนวดนะครับผมน้องหนวดสร้างตรงนู้นเลยครับผมทุกคน ตรงนู้นนะครับผมโอเคนะครับผมเราไปสร้างบ้านกันเลยครับผมแต่ก่อนที่เราจะสร้างบ้านนะเรามาดูที่ของน้องหนวดนะครับผมว่าน้องหนวดจะสร้างบ้านตรงไหนนะครับผมทุกคนนี่ครับผมเอาน้องหนวดสร้างบ้านตรงไหนครับผม
นี่ครับผมสร้างบ้านไว้ตรงนี้เลยอ่ะ
เนี่ย โอ้บนหัวโอ้บนหัวโอ้ไม่ <laughs> บนหัวนะครับผมทุกคนไม่ใช่นะครับ
ล้อเล่นนะคือที่พักของผมเนี่ยในวันนี้เนี่ยผมสร้างไว้ตรงนี้เลยนะครับ
ตรงนี้แล้วผม
เพียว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 
โอ้โห
ใช่ครับผมแต่ผมไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้มันลาดชันเราเอาตรงที่เสิร์ชเหยียบนี่แหละ
โอ้โหตรงนี้เลยนะผมทุกคน
ใช่โอ
โอ้โห้ โอ้โห
ซึ่งอันตรายมากนะกับไผ่เก่าๆแบบเนี้ยเราจะเหยียบที่ต้องระมัดระวังนะเผื่ออาจจะมีเจ้าน้องงูเจ้าน้องตะขาบผู้น่ารักเข้ามาเยือนฝากเท้าพระบาทของเรานะครับ <laughs> ส่วนที่ตรงนี้นะผมจะสร้างบ้านไว้นะซึ่งบอกได้เลยว่า EP เนี้ยเสิร์ชสู้ผมไม่ได้อยู่แล้ว
นี่ของแบบนี้
เรื่องเนี้ยผมชนะอยู่แล้ว
ครับผมทุกคน มันต้องวัดที่ผลงานนะผมไม่ได้นะ
อ๋อ <laughs> เฮ้ยเสิร์ชเขาแพ้ผมอยู่แล้วโอ้โห
คือผมไม่อยากจะพูดเยอะนะผมเปลือนอะไรนะผมทุกคน
โอเคเราไปลุยกันเลยนะ
ไปเลยครับ ตอนนี้นะผมทุกคนมันก็ผ่านเวลาไปเป็น2 ชั่วโมงแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือเบื้องหลังการถ่ายทำการแข่งกันสร้างบ้านแล้วเอาชีวิตรอดในป่าของผมกับน้องหนวดนะครับผม เรามาถามน้องหนวดนะครับผมว่าเราได้กินข้าวหรือยังนะครับผมทุกคน เอาน้องหนวดได้กินข้าวหรือยัง
ยังเลยครับ ตอนที่เรามาถึงนะครับก็ 11 โมงนะ ตอนนี้เวลาก็ ปาไป บ่ายโมง 20 นะ <laughs> คือเรามาแข่งกันสร้างบ้านนะ ตอนนี้เราจะสร้างอะไรไม่ได้ เราหุงข้าวอยู่นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ลำบากใจมากเลยทีเดียว ก่อนอื่นนะ เราจะต้องกองทัพนะ ต้องเดินด้วยท้องนะ แต่เราอ่ะต้องหุงข้าวเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วค่อยทำ แต่ตอนเนี้ยเวลาเรากินเนี่ยเวลาไปแล้ว2 ชั่วโมงครึ่งนะ ซึ่งโอ้บอกได้หดหู่ใจครับ ไม่มั่นใจเลยว่าวันนี้เราสองคนเนี่ยจะสร้างที่พักได้หรือเปล่านะครับ เหนื่อยใจระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ทำตะเกียบนะ เนี่ยใกล้เสร็จแล้ว2 ชั่วโมงนะ กับเวลาที่เสียไปกับตะเกียบนี่นะ
นั่นแหละครับผมก็เหมือนกับที่น้องหนวดบอกไปนะผมทุกคนส่วนอันที่เสร็จของเราก็มีแค่มาม่านะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูมาม่านะครับ นี่นะผมทุกคนมาม่านะผมรอเข้าจนมาม่าน้ำมันแห้งหมดแล้วนะครับ ทุกคน ส่วนข้าวของเรานะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยนะครับผมทุกคน นี่นะผมจะให้ดูนะครับผม นี่นะผมก็คือข้าวของเรานะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือน้ำดื่มนะครับผมแล้วอันนี้ก็คือน้ำสำหรับต้มมาม่าผมเพิ่นว่าน้ำมาม่ามันแห้งหมดแล้วครับผมทุกคนตอนนี้ น้องหนวดแต่ผมยังไม่ได้สร้างบ้านนะครับผม
ขาสั่นนะ
ขาสั่นใจสั่นหมดแล้วครับผมขอกำลังใจจาก SC นะครับผมทุกคน
บอกเลยตอนนี้คือ ฝนใกล้ตกแล้ว
ข้าวก็ยังไม่ได้กินแล้วผมทุกคน
คือผมยังไม่แน่ใจว่าวันนี้นี่เราสองคนจะสร้างบ้านได้หรือเปล่านะ เพราะว่าท้องฟ้านี่เริ่มมืดครึ้มแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือเราต้องข้ามไปฝั่งหนึ่ง ดูจากแม่น้ำด้านล่างนะ ซึ่งไหลเชี่ยวมากนะ ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยบอกได้ว่าเราสองคนกลับไม่ได้ครับ เราต้องค้างคืนอยู่ที่นี่จริงๆนะ
ใช่แล้วผมและตอนนี้น้องหนวดก็ได้กินขนมปัง ประทาน ลองท้องไปก่อนนะผมทุกคน
ใช่ครับประทานคารมไปก่อนนะโอ้
โอ้
น้ำเราก็ไม่ได้เอามานะ ซึ่งเราต้องรอต้มน้ำให้มันเดือดก่อนนะ ค่อยบริโภคนะ แล้วตอนนี้ก็อย่างว่าเลยครับ ข้าวก็ยังไม่สุก น้ำก็ยังไม่เดือด
นั่นครับผมเรายังไม่ได้ดื่มน้ำแล้วเราไม่ได้กินข้าวเลยนะผมก็
เป็นการเอาชีวิตรอดของแท้
ใช่ครับโอ้โหเป็นเอาการเอาชีวิตรอดที่แบบโอ้โห มันไม่ธรรมดาเลยนะผมทุกคน ตอนนี้นะครับผมขณะนี้นะครับผมฝนได้กระหน่ำลงมานะครับผมแล้วก็น้องหนวดนะครับผมเราก็เลย ไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้สร้างบ้านเลยนะครับผมทุกคนเราก็เลยมาสร้างที่ นะครับ
กันฝนไม่ให้เปียกน้ำไม่ให้
กันฝนให้กับ ไม่ให้
ข้าวของเราสุก
ข้าวเราเปียกน้ำนะครับผมทุกคนแล้วก็ไม่ให้ไฟดังนะครับผม คือตอนนี้ฝนก็กระหน่ำลงมาครับผมดูครับผมทุกคนดูนะครับผม โอ้โห ฝนมาแบบไม่คาดคิดเลยครับผมเราก็ไม่รู้ว่าฝนจะมาครับผมแต่เรารู้เราก็ทำแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปถามน้องหนวดนะครับผมว่า เป็นยังไงบ้างครับผมน้องหนวดเป็นยังไงครับผม
บอกได้คำเดียวว่าเปียกแฉะอับชื้นครับ
โอ้โห เข้าสู่หรือยัง
โอ้โหตอนนี้นี่ ผมว่าผมกับเสิร์ชคงจะเก็บไว้ไปกินบนสวรรค์นะ คงจะไม่ได้แดกก็
คือตอนนี้นะครับผมอันนี้เมื่อกี้เราก็ได้เตรียมกันนิดหน่อยนะครับผมแต่ไม่ทันนะครับผมคือเราเจอฝนถล่มนะครับผมทุกคน แต่อย่างน้อยนะครับผมทุกคนเราก็มีที่ กันฝนให้กับ
น้องข้าว
น้องข้าวของเรานะครับผม แค่นี้เราก็อุ่นใจแล้วผมขอแค่มีพลังครับผมกับน้องหนวดก็จะทำให้ดีที่สุดเลยนะครับ ผมจะสร้างบ้านก่อนนะครับผมเพื่อให้น้องหนวดผมจะได้หลบฝนนะครับผมคือตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับผมทุกคนคือฝนกระหน่ำมาแล้วผมทุกคนคือผมไม่มีเวลาแล้วผมต้องสร้างบ้านนะครับผมเพื่อให้เราคืนนี้เราจะได้พักผ่อนนะครับผมคือร้อนเปียกหมดเลยนะครับผมทุกคนโอเคเราไปสร้างบ้านกันนะครับ